กราบสวัสดีครับท่านผู้ชม คอหวยพารวยชาแนลแนวทางเสี่ยงโชค เลขเด็ดเลขดังอัปเดตทุกวันนะครับ มาพบเพาะเหมือนเดิมอีกเช่นเคยนะครับ ท่านผู้ชมที่เคารพ งวดวันที่1ธันวาคม64นะครับ มาแล้วนะครับหวยซองลูกบอลนะครับ หวยซองลูกบอลนะครับงวดนี้ให้มานะครับท่านผู้ชม บนนะครับ บนให้หลัก4รองให้หลัก8นะครับ เด่น4วิ่ง4ลูด4นะครับ3ตัวให้มา2ชุดนะครับ9 4 0 6 8 5 9 4 0 6 8 5นะครับ2ตัวให้มานะครับ40 80 45 85 40 80 45 85นะครับ ล่างนะครับล่างให้หลัก1รองให้หลัก5นะครับเด่น1วิ่ง1ลูด1นะครับ13 16 53 56 13 16 53 56นะครับเป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับหวยซองลูกบอลนะครับนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับท่านผู้ชม งวดวันที่1ธันวาคม64นะครับสรุปพิเศษทีเด็ดบนล่างนะครับยอดอาจารย์ดังนะครับ ยอดอาจารย์ดังนะครับงวดนี้ให้มานะครับบนนะให้หลัก4มานะครับ บนให้หลัก4มานะครับเด่น4วิ่ง4ลูด4นะครับ041 847 041 847 2ตัวบนนะครับ41 43 45 47 41 43 45 47นะครับ ล่างนะครับล่างให้หลัก5นะครับเด่น5วิ่ง5ลูด5นะครับ15 65 45 85 15 65 45 85นะครับเป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับสรุปพิเศษทีเด็ดบนล่างยอดอาจารย์ดังนะครับนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับ1ธันวาคม64นี้นะครับ งวดวันที่1ธันวาคม64นะครับ เลขหางประทัด วัดไอ้ไข่เจดีนะครับ หางประทัดวัดไอ้ไข่เจดีนะครับ ให้3ตัวมานะครับท่านผู้ชม5 1 7 6 1 7 5 2 7 6 2 7 5 7 0 6 7 0นะครับเป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับหางประทัดวัดไอ้ไข่เจดีนะครับ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับหลายสำนักหลายอาจารย์นะครับที่ให้ข้อมูลดีๆเรามานะครับให้ท่านผู้ชมได้รับชมนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับผิดถูกไม่ว่ากันนะครับเป็นแค่เพียงแนวทางนะครับท่านผู้ชมชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับท่านผู้ชมโชคดีมีโชคนะครับมันๆเฮงๆทุกท่านนะครับสวัสดีครับ